นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ความรักที่ไม่มีจริง ตอนที่ 26 นางเพตราเป็นหญิงที่ดูภูมิฐาน ร่างท้วมใหญ่ดูน่าเกรงขาม เหมือนพุทธิพัฒน์ใบหน้ามีความละม้ายทว่าดุดัน เนื้อตัวสวมสิ่งมีค่าไม่มาก ท่านไม่ใช่คนอวดรวย เหมือนไฮโซบางราย แต่มีใบหน้าซึ่งแสดงดวงตาที่ดูกดดันและจับผิดจนแก้วการุณรู้สึกได้ และดวงตาคู่นั้นก็จดจ้องมาที่เธออย่างตรงเป๋ง แก้วการุณตัวลีบทันใด ทำตัวไม่ถูกเมื่อถูกจับจ้อง ราวกับกำลังถูกจับตามอง คุณนาย สวัสดีค่ะ ส้มรีบยกมือไหว้ ยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ยกมือของตนสะกิดทำให้แก้วการุณที่กำลังทั้งตกใจและตกอยู่ในภวังค์รีบยกมือขึ้นไหว้อีกฝ่ายอย่างนอบน้อม แต่มีแววประหวั่น มือบอบบางสั่นน้อยๆ ท่านยกมือรับไหว้ดวงตาคมดุหรี่ลงเพื่อสำรวจตรวจตา เธอใช่ไหมแก้วการุณ ผู้หญิงที่ลูกชายของฉันเลือกให้มาเป็นเมีย หญิงสาวได้ยินเสียงที่ฟังดูมั่นคงสมกับเป็นมารดาของคนที่เธอรัก น้ำเสียงนั้นแฝงพลังอำนาจอย่างปิดไม่มิด เธอไม่ได้ตอบรับ แต่ยังคงยืนสบตากับท่านบอกตัวเองว่าไม่ให้หวาดหวั่น แต่ร่างบางยังสั่นนิดๆ นั่นอะไรล่ะ ดวงตาจับผิดมองลงมาที่ของในมือเธอ เค้กนมสดค่ะ หนูเพิ่งไปเรียนมา เธอพยายามยิ้ม แล้วหันไปมองส้ม ช่วยทีค่ะ ส้มรีบรับเอาไปขณะที่เธอหันมาสบตากับแม่ของคนรัก เธอยืนประสานมืออยู่ตรงนั้นไม่ขยับไปไหน ก่อนที่จะมีเสียงรถจอดหน้าบ้าน และเสียงคนเดินเร็วๆ เธอรู้ว่าพุทธิพัฒน์กำลังมา และเพตรา ก็ยิ้มมุมปากทันทีที่เห็นลูกชายรีบกระหืดกระหอบมาหาเมียของมัน สวัสดีครับแม่ เขารีบยกมือสวัสดีมารดา ขณะที่ท่านยิ้มกว้าง อ้าแขนแล้วลูกชายก็รีบเดินเข้าไปกอดมารดาอย่างรู้งาน แล้วผลัดกันหอมแก้มตามประสาแม่ลูกที่ต่างคิดถึงกัน คิดถึงลูกจัง ผมก็คิดถึงแม่ครับ เห็นภาพนี้แล้วอยากบันทึกเอาไว้เป็นความทรงจำ ใบหน้าที่ดูเข้มงวดที่ใช้มองเธอ แต่กับลูกชายมันกลับดูอ่อนโยน จริงอย่างว่าอย่างที่ชายหนุ่มเคยบอกว่าจริงๆแล้วท่านเป็นคนใจดี แต่จู่ๆท่านก็พูดขึ้น คิดถึงแม่แต่มีเมียมาอยู่ที่บ้าน สงสัยจะคิดถึงไม่จริงละมั้ง ดวงตาคมดุนั้นหันมาจิกเธอ เหมือนจะให้ทะลุไปถึงอก โธ่แม่ครับ นี่นะแก้วมานี่มา เขารีบถลาเข้ามาโอบไหล่บอบบางของเธอ เพื่อให้มานั่งข้างๆ แก้วการุณเป็นคนดีนะครับแม่ เธอกำลังเรียนเป็นเชฟ ทำอาหารทำขนม กำลังจะฝึกหัดเป็นแม่ศรีเรือนที่ดียังไงล่ะ ท่านมอง การกระทำของลูกชายอย่างนึกตลก ขณะที่ผู้หญิงที่ดูบอบบางซีดเซียวคนนั้นยังทำสีหน้าไม่ถูก ส้มยกกาน้ำชามาเสิร์ฟ พร้อมกับแก้วเปล่าอีก3ที่ ขนมเค้กนมสดถูกตัดเป็นชิ้นแบ่งเป็น3จานเล็กๆดูน่ารับประทาน สวยแต่รูปจะจูบหอมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ไม่รู้เพตราพูดถึงเค้กหรือคนทำกันแน่ แก้วการุณมือสั่นนิดๆ ขณะที่ชายหนุ่มยังคงบีบมือของเธอเอาไว้อย่างให้กำลังใจ ขณะที่เธอมองส้มที่ค่อยๆรินชาเสิร์ฟให้ทั้ง3แก้ว คุณเพตราก็ตักเค้กชิม ทั้งสองแอบลุ้นอยู่ในใจ ท่านวางช้อนลง ก็ดีนะ แต่จืดชืด เค้กส้มก้อนนี้มันดูสวยดี แต่รสชาติยังไม่เข้าถึงในความเป็นเค้ก ก็คงจะเหมือนประวัติของคนทำ มันจืดชืด เพราะมีคนเคยชิมมาแล้ว ท่านพูดเรียบเรื่อย แต่คนฟังสะดุ้งสุดตัว ท่านจิบชาล้างปากอย่างมีศิลปะดูน่ามอง คิดว่าแม่ไม่รู้หรอพุทธ คิดว่าแม่ไม่มีหูมีตาหรือไง คิดจะจับใครมาใส่ตะกร้าล้างน้ำก็ได้ทั้งนั้น แล้วมาหลอกแม่ก็ได้อย่างนั้นหรอ พูดไม่ออก ไม่มีใคร พูดได้เลยสักคำ แม่ไม่ยอมรับหรอกนะ แม่ชอบหนูจิตราวดีคนเดียว ลูกก็รู้ ทำแบบนี้มันข้ามหัวแม่ แล้วแม่จะมองหน้าพ่อแม่ของหนูจิตราอย่างไร จบแล้วนะคะ ความรักที่ไม่มีจริงตอนที่ 26 เนาะ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าตาเขียนเท่านี้แหละ เพราะว่ามีเวลาแค่นี้ก็เขียนเท่านี้นะ ถ้ามากกว่านี้แล้ว น้อยลงเนี่ย ก็จะ ยังไงล่ะ ก็อาจจะมีคนติติงได้อีก ทำไมทีวันนู้นถึงทำได้ วันนี้ถึงทำได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ตาจะเขียนให้เท่ากันทุกวันไปก่อนนะคะ เพราะว่าตามมีงานประจำค่ะ มันเหนื่อยเนาะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยมากนะคะ ตาก็เลยพยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้พักผ่อนให้เยอะขึ้น บวกกับอาการไอที่ทุกคนก็รู้นะคะ เพราะว่าตายังมีอาการไออยู่เนอะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกคำที่ให้กำลังใจ แล้วก็ทุกการกดไลค์กดแชร์การติดตามเนาะ ตายังขอบคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินใช้จ่ายเนาะ มีเงินเดือน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ